นี่ก็เป็นนักล่าสไปโนซอร์เหมือนกันครับถ้าหน้าตาจะคล้ายๆกับสยามโมซอรัสด้านล่าง
โอ้โห
ตัวนี้เจอโครงกระดูกด้วยครับไม่ได้เจอแค่ฟันแล้วรอบนี้
อันนี้เจอเป็นโครงเลย
นี่จะเจอเป็นกระโดงหลังครับ
อ๋อเราเจอกระโดงหลังนี่เลย
ก็เลย
และโอ้โหแต่ดูเล็บสิ
นี่ เล็บใหญ่ครับพวกนี้
นักล่าเลยใช่ไหมอันนี้คือกินเนื้อสัตว์
นักล่า อันนี้กินปลาครับ
อ่ะอ๋อกินปลา
นี่ฟันรูปกรวยครับเหมือนเดิม
ท่านผู้ชมดูฟันเป็นแท่งยาวรูปกลวยก็คือ
แตกต่างจากตัวนี้
งับปลาลงไปแล้วเนี่ยคนละชนิดเลยนะอันนี้นักล่าฟันฉลามอ่ะนะ อันนี้เป็น ฟันแท่งกรวยก็กลับ
ล็อกเลย
ทะลุตัวปลาเลยแล้วก็น้ำก็ไหลออกเหลือแต่เนื้อปลาเหลือแต่ตัวปลาก็กลืนเข้าไปได้เลยไม่เคี้ยวมั้งพวกนี้
ไม่เคี้ยวครับกลืน
ไม่เคี้ยวกลืนเลย
เหมือนนกกระสาหรือจระเข้
โอ้โหนี่มาเป็นกระโดงหลัง
มีกระโดงหลังตัวนี้
อันนี้ยาวประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณ7 เมตรครับ
7 เมตร
จะเล็กกว่าสยามแรปเตอร์นิดนึง
เล็กหน่อยหนึ่งโอ้โหท่านผู้ชมครับจะบอกว่ามีความรู้นะครับมีข้อมูลต่างๆทั้งเป็นแบบที่เป็นการ์ตูนให้เด็กดูแล้วก็ทั้งเป็นข้อมูลที่จะให้ผู้ใหญ่นะครับนี่ชิ้นนี้คือกระโดงหลังที่อยู่ข้างบนสันหลังของเขา
ที่เจอ
อันนี้คืออันที่มานี่มันมาจาก บ้านสำราญจังหวัดขอนแก่นโอ้โหท่านผู้ชมครับ
ตัวนี้ครับบ้านสำราญตัวนี้
บ้านสำราญคืออันนี้เลย
เจอกระโดงหลัง
กระโดงหลังแล้วก็นี่คือฟัน